Look at you!
เขาขอหย่าเพราะฉันตกงาน
How could you let yourself get into this state again?
แต่ฉันไม่รู้เลยว่าการจากไปของเขาจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งถูกดูถูกถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี วันนี้กลับกลายเป็นทนายหญิงระดับหัวกะทิ ควบคุมคดีใหญ่พลิกชะตาบริษัทคู่แข่ง และสอนบทเรียนชีวิตให้คนที่เคยหัวเราะเยาะเธอ นี่คือเรื่องราวของอรอนงผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ผู้ที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความอดทนความรู้และศักดิ์ศรีสามารถเปลี่ยนชีวิตและชะตากรรมได้ เตรียมตัวพบกับความแค้นการกลับมาทวงศักดิ์ศรี และบทสรุปที่จะทำให้คุณต้องลุกขึ้นปรบมือ ฝนตกปรอยๆ ตั้งแต่เช้าตรู่ฟ้าครึ้มเหมือนรู้ชะตากรรมของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะสูญเสียทุกอย่างในชีวิต อรอนงนั่งอยู่ในครัวเล็กๆ ของบ้านหลังเก่ามือกำถ้วยกาแฟเย็นชื่นใจเธอหนาวยิ่งกว่าสายฝนด้านนอก เสียงประตูห้องนอนเปิดออก พี่มีเรื่องจะคุยเสียงของวิชิตสามีที่อยู่กินกันมา7 ปีเย็นชาไร้อารมณ์ อรอนงเงยหน้ามองสามีผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยสัญญาว่าจะดูแลเธอไม่ว่ายามสุขหรือทุกข์ มีอะไรเหรอคะพี่ วิชิตวางเอกสารหนาๆลงบนโต๊ะ พี่คิดมาดีแล้ว เราหย่ากันเถอะคำว่าหย่าเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ ถ้วยกาแฟหลุดจากมือแตกกระจายบนพื้นแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บเลย ทำไมคะเสียงเธอสั่น เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานฉันทำอะไรผิด วิชิตถอนหายใจแรง เธอตกงานมา2 ปีแล้ววอนเธอไม่ช่วยอะไรพี่เลยพี่ต้องเลี้ยงดูทุกอย่างพี่เป็นผู้จัดการบริษัทใหญ่ไม่ใช่คนว่างงาน คำพูดนั้นเหมือนมีดคมกริบ อรอนงเคยเป็นพนักงานบัญชีฝีมือดีแต่บริษัทปิดกิจการกระทันหันเธอพยายามหางานใหม่แต่ไม่มีใครรับผู้หญิงวัย30ปลายๆที่ไม่มีเส้นสาย ฉันพยายามแล้วนะพี่ พยายามไม่พอวิชิตตัดบท พี่ต้องการภรรยาที่ช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานไม่ใช่ตัวถ่วง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่เคยคิดว่าความรักจะแพ้คำว่าเงินได้ง่ายขนาดนี้ วันที่ไปเซ็นใบหย่า1 สัปดาห์ต่อมา สำนักงานกฎหมายหรูใจกลางเมือง อรอนงนั่งอยู่คนเดียวสวมชุดธรรมดาเก่าๆที่ใส่มาหลายปี ตรงข้ามคือวิชิตในสูทแบรนด์เนมดูสง่างามและเย็นชา นี่คือสัญญาหย่าทนายพูดเสียงเรียบ ทรัพย์สินจะแบ่งตามที่ตกลง อรอนงมองกระดาษตรงหน้ามือสั่น7 ปีของชีวิต เหลือแค่ลายเซ็นเดียว ขณะที่เธอกำลังจะเซ็น เสียงรองเท้าส้นสูงดังขึ้นจากหน้าประตู ขอโทษเข้ามารับตัวลูกสาวช้าไปหน่อย ทุกคนในห้องหันไปมองพร้อมกัน หญิงวัยกลางคนในชุดเรียบหรูใบหน้าเคร่งขรึมแต่แววตาเต็มไปด้วยอำนาจ ด้านหลังคือชายหนุ่มในสูท3 คน ทนายถึงกับลุกพรวด คุณหญิงสิริวัลวิชิตหน้าซีด คุณมาที่นี่ทำไม หญิงคนนั้นเดินตรงมาหาอรอนง วางมือบนไหล่เธอเบาๆ แม่มารับลูกกลับบ้าน คำว่าแม่ทำให้อรอนงช็อก คุณพูดอะไรคะ คุณหญิงสิริวัลหันไปมองวิชิตสายตาเย็นเฉียบ คุณไม่จำเหรอผู้หญิงที่คุณกำลังจะหย่าคือหลานสาวบุญธรรมของตระกูลสิริวัลห้องทั้งห้องเงียบกริบ วิชิตแทบยืนไม่อยู่ เป็นไปไม่ได้ เธอเป็นแค่ผู้หญิงตกงาน คุณหญิงหัวเราะเบาๆ ตกงาน แต่ไม่ตกศักดิ์ศรี และที่สำคัญเธอคือว่าที่ทนายของตระกูลดังที่ฉันส่งไปฝึกงานต่างประเทศ อรอนงน้ำตาไหลอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะความจริงกำลังจะเปิดเผย บรรยากาศในห้องทนายยังคงเงียบงัน วิชิตยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นสายตาจ้องอรอนงราวกับเห็นคนแปลกหน้า นี่มันเรื่องตลกใช่ไหม เขาพูดเสียงแหบ เธอเป็นแค่เมียตกงานของผม คุณหญิงสิริวัลหันไปมองเขาอย่างเย็นชา คำพูดของคุณสะท้อนตัวตนคุณได้ชัดเจนมาก ทนายก้มหน้าตัวสั่นเล็กน้อย ตระกูลสิริวัลไม่มีใครในวงการกฎหมายไม่รู้จัก เป็นตระกูลทนายระดับประเทศที่แม้แต่นักการเมืองยังต้องเกรงใจ อรอนงยังนั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆ คุณแม่ ทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่แรก คุณหญิงยิ้มบางๆ เพราะแม่อยากให้ลูกใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา อยากรู้ว่าใครรักลูกที่หัวใจไม่ใช่ชื่อเสียง คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบลงกลางอกวิชิต เขานึกย้อนถึงวันแรกที่เจอรอนง เธอใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาทำงานบัญชีเงินเดือนน้อย ไม่มีเครื่องประดับไม่มีรถหรู ตอนนั้นเขาคิดว่า ผู้หญิงแบบนี้ควบคุมง่าย อดีตของอรอนง 10 ปีก่อน อรอนงไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแออย่างวันนี้ เธอเป็นนักศึกษากฎหมายอันดับหนึ่งของคณะ สอบชนะรางวัลระดับประเทศได้ทุนไปเรียนต่ออังกฤษ แต่ก่อนเดินทาง เธอเลือกขอพักเส้นทาง เพราะอยากใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ไม่พึ่งชื่อเสียงตระกูล คุณหญิงสิริวัลยอมรับการตัดสินใจนั้น แต่มีเงื่อนไขเดียว ถ้าวันไหนลูกถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแม่จะมารับทันที อรอนงพยักหน้า เธอไม่รู้เลยว่า วันนั้นจะเจ็บปวดขนาดนี้ ความจริงที่วิชิตไม่เคยรู้ คุณรู้ไหม คุณหญิงพูดช้าๆ ผู้หญิงที่คุณดูถูกว่าไร้ค่ากำลังจะเป็นหุ้นส่วนสำนักงานกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิชิตหน้าซีดเป็นไปไม่ได้ อรอนงเงยหน้าขึ้น น้ำตาหยุดไหลแล้ว แววตาเธอเปลี่ยนไป นิ่งมั่นคงและเด็ดเดี่ยว ฉันตั้งใจจะเซ็นหย่าอยู่แล้ว เธอพูด ไม่ใช่เพราะกลัวคุณ แต่เพราะฉันไม่อยากเป็นภรรยาของคนที่รักฉันแค่ตอนฉันมีประโยชน์ คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องสะอึก วิชิตรีพูด อ่อน พี่ไม่รู้จริงๆ ถ้าพี่รู้พี่ไม่มีวัน ถ้ารู้ว่าฉันรวยถึงจะรักฉันเหรอ อรอนงยิ้มเจ็บๆ งั้นความรักของคุณก็มีราคาถูกเกินไป ลายเซ็นที่เปลี่ยนชะตา อรอนงหยิบปากกา เซ็นชื่ออย่างมั่นคง ใบหย่าถูกลงนาม คุณหญิงพยักหน้าให้ทนาย เริ่มกระบวนการทั้งหมด และโอนคดีใหญ่ที่อรอนงรับผิดชอบกลับมาอยู่ในมือเธอ ทนายถึงกับกลืนน้ำลาย ครับคุณหญิง วิชิตตาเบิกกว้าง คดีใหญ่ คดีอะไร อารอนงลุกขึ้น พูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น คดีควบรวมบริษัท บริษัทของคุณคือหนึ่งในนั้น เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงต่อหน้า วิชิตทรุดลงนั่งเก้าอี้ เขาเพิ่งรู้ว่า เขากำลังจะเสียมากกว่าภรรยา แต่คืออนาคตทั้งชีวิต การจากไปอย่างสง่างาม อารอนงเดินออกจากสำนักงาน ไม่หันกลับไปมองแม้แต่นิดเดียว ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาบนถนน คุณหญิงวางผ้าคลุมไหล่ให้ลูกสาว กลับบ้านกันนะ อารอนงพยักหน้า หัวใจยังเจ็บ แต่เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ได้แพ้ เธอแค่ถอดหน้ากากของคนรอบตัวออก หลายวันผ่านไปหลังจากที่อารอนงเซ็นใบหย่า วิชิตยังคงนั่งหน้าโต๊ะทำงาน สายตาหวาดระแวงราวกับโลกทั้งโลกกำลังหันมาต่อต้านเขา โทรศัพท์ดังขึ้น สวัสดีค่ะดิฉันคือลูกค้าของทนายอรอนง เราต้องการให้เธอรับผิดชอบคดีควบรวมบริษัทใหญ่ วิชิตรับฟังเสียงปลายสาย แล้วหน้าซีดนี่มันเป็นไปไม่ได้ เธอจัดการคดีใหญ่ได้แล้วเหรอ เพื่อนร่วมงานของเขาก็เริ่มซุบซิบ คุณวิชิต ตอนนี้ภรรยาเก่าของคุณกลายเป็นทนายระดับหัวกะทิแล้วนะ เสียงซุบซิบนั้นเหมือนมีดกรีดใจ ความสำเร็จที่เกิดจากความอดทน อารอนงเริ่มปรากฏตัวในงานสัมมนากฎหมาย ชุดสูทเรียบหรูมือถือเอกสารสำคัญ สายตาของคนที่เคยดูถูกเธอ ต้องตกตะลึง อารอนง เธอคือผู้บริหารระดับสูงพากันก้มหน้า ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งตกงานจะกลับมาในฐานะผู้หญิงที่ทุกคนต้องเคารพ อารอนงยิ้มเล็กๆ แต่ภายใน แรงโกรธและความเจ็บปวดยังลุกไหม้ เธอไม่ได้ลืมว่าใครเคยทำร้ายหัวใจเธอ วิชิตถูกคดีเล่นงาน ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในวงการ บริษัทของวิชิตกำลังเจอปัญหาทางกฎหมาย คู่แข่งและนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจ ทุกครั้งที่เขาพยายามแก้ปัญหา อารอนงกลับปรากฏตัวในฐานะที่ปรึกษา คุณทำไมต้องช่วยบริษัทฉัน วิชิตถามเสียงสั่น อารอนงยิ้มเย็น ไม่ได้ช่วย แต่ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเรียนรู้ว่าใครจริงใจและใครแค่เห็นแก่ตัว เสียงหัวเราะเบาๆของเธอทำให้วิชิตรู้สึกอับอายอย่างที่สุด คนที่เคยดูถูก กลับมีอำนาจเหนือเขาอย่างไม่อาจปฏิเสธ บทเรียนที่วิชิตต้องเรียนรู้ ในที่ประชุมสำคัญ อารอนงพูดชัดเจน การตัดสินใจผิดพลาดครั้งหนึ่งสามารถทำลายอนาคตของคนหลายคนได้ และถ้าคนที่คุณเคยดูถูก กลับมาพร้อมความรู้และอำนาจ คุณจะไม่มีทางหนีผลลัพธ์นั้นได้ วิชิตพยายามโต้แย้ง แต่ทุกคำพูดของเขาดูอ่อนแรงเมื่อเทียบกับความมั่นใจของอารอนง ความสง่างามของผู้หญิงที่ถูกดูถูก หลังประชุม อารอนงเดินออกมา สายลมพัดผ่านเส้นผมพลิ้วไหว รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ผู้คนรอบตัวเริ่มหันมามอง ไม่ใช่เพราะความงาม แต่เพราะความมั่นใจและอำนาจของเธอ วิชิตยืนอยู่มุมห้อง มองเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเสียใจ ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าเธออ่อนแอ ตอนนี้ เขารู้แล้วว่าเขาเป็นคนอ่อนแอเอง อรอนงเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแบบรุนแรง แต่เพื่อสอนบทเรียนให้วิชิตและคนที่เคยดูถูกเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เฉียบคม การประชุมสำคัญ วันหนึ่งมีการประชุมใหญ่ ผู้บริหารทั้งหลายรวมตัวเพื่อหารือเกี่ยวกับการควบรวมกิจการ วิชิตเข้าประชุมด้วยความมั่นใจ คิดว่าเขายังเหนือกว่าอรอนง แต่เมื่ออรอนงก้าวเข้าห้องประชุม ทุกสายตาหันมามอง เธอเดินตรงไปที่โต๊ะประชุม เอกสารในมือถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย และทุกคำพูดของเธอหนักแน่นและชัดเจน ถ้าตัดสินใจผิดพลาด บริษัทอาจสูญเสียหลายล้านบาทในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เสียงของเธอเย็นและมั่นใจ ทำให้ทุกคนต้องฟังอย่างเงียบสนิท วิชิตหน้าแดง เขาไม่เคยคิดว่า ผู้หญิงที่เขาเคยดูถูก ตอนนี้มีความสามารถสูงเกินกว่าที่เขาจะปฏิเสธ การเปิดโปงความจริง หลังจากการประชุม อรอนงได้ใช้ข้อมูลสำคัญที่เธอเก็บไว้ เพื่อแสดงให้ผู้บริหารเห็นถึงความผิดพลาดของวิชิต และความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นถ้าบริษัทอยู่ในมือคนที่ตัดสินใจโดยอารมณ์ วิชิตพยายามโต้เถียง แต่เอกสารหลักฐานและข้อมูลเชิงลึกของอรอนงทำให้เขาเงียบ ทุกสายตาเริ่มมองเขาไม่เหมือนเดิม ความน่าเชื่อถือของเขาลดลงทันที การยืนหยัดของผู้หญิงที่ถูกดูถูก อรอนงยิ้มเล็กๆ ไม่ใช่เพราะความพึงพอใจส่วนตัว แต่เพราะเธอภูมิใจที่ตนเองไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ผู้หญิงที่ทุกคนเคยมองข้าม วันนี้จะกลายเป็นคนที่ทุกคนต้องเคารพ เธอคิดในใจ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันที ในสัปดาห์ต่อมา หุ้นบริษัทของวิชิตเริ่มลดลง นักลงทุนบางส่วนถอนตัว คู่แข่งเริ่มก้าวเข้ามา อรอนงใช้แผนการอย่างชาญฉลาด ไม่ทำให้วิชิตเสียชื่อเสียงโดยตรง แต่ค่อยๆทำให้เขาเผชิญกับความจริง ว่าความเย่อหยิ่งและความมองคนต่ำกว่าคืออุปสรรคใหญ่ที่สุด ความรู้สึกของวิชิต วิชิตนั่งอยู่ในสำนักงาน มองกราฟหุ้นและรายงานต่างๆ เขาเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่เขาปฏิบัติแบบเห็นแก่ตัว ตอนนี้กลับทำให้เขาเสียมากกว่าที่คาดคิด เขานึกถึงอรอนง ผู้หญิงที่เขาเคยมองข้าม ตอนนี้กลับเป็นคนที่ทำให้เขาต้องสั่นสะท้านด้วยความเกรงใจ หลังจากที่อรอนงเริ่มสอนบทเรียนให้วิชิต เธอก็ใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนเพื่อควบคุมสถานการณ์ ไม่เพียงแต่ในธุรกิจแต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ที่เคยถูกทำร้าย การควบรวมกิจการสำคัญ อรอนงได้รับมอบหมายให้ดูแลคดีควบรวมกิจการ คู่แข่งใหญ่ของวิชิตอยู่ในสายตา เธอวิเคราะห์จุดอ่อนของบริษัทวิชิตอย่างละเอียด และวางแผนเพื่อให้บริษัทของเธอและลูกค้าประสบความสำเร็จสูงสุด ในที่ประชุมครั้งสำคัญ วิชิตพยายามเสนอแผนของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่เขาพูด อรอนงมีข้อมูลสนับสนุนทุกประเด็นทำให้ข้อเสนอของวิชิตดูอ่อนแอและไม่มั่นคง ผู้บริหารเริ่มหันมาฟังอรอนง และตัดสินใจให้เธอเป็นผู้ควบคุมการเจรจา เป็นครั้งแรกที่วิชิตรู้สึก ตัวเองถูกลดบทบาทลง บทเรียนของหัวใจ อรอนงไม่ได้ลืมเรื่องส่วนตัว เธอเตือนตัวเองเสมอว่า การแก้แค้นไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่ต้องให้วิชิตรู้ว่าความรักต้องเคารพศักดิ์ศรี วันหนึ่งหลังประชุม วิชิตเข้ามาหาเธอด้วยน้ำเสียงสั่น อ่อน ฉัน ขอโทษสำหรับทุกสิ่ง อรอนงมองเขาอย่างนิ่ง คำขอโทษไม่เพียงพอ ฉันต้องการเห็นการกระทำไม่ใช่คำพูด การเปิดโปงอดีตและความเข้าใจใหม่ อรอนงตัดสินใจเปิดเผยความจริงบางอย่าง เกี่ยวกับอดีตที่เธอเคยเป็น และเหตุผลที่ทำให้เธอยอมอยู่เงียบๆช่วงตกงาน วิชิตเริ่มเข้าใจว่า ผู้หญิงที่เขาเคยมองต่ำไม่ได้อ่อนแอ แต่เป็นคนที่เลือกอดทนและเรียนรู้เงียบๆ คำพูดของอรอนงทำให้วิชิตสะเทือนใจ ฉันไม่เคยต้องการเงินหรือชื่อเสียงจากคุณ ฉันต้องการเพียงความรักที่แท้จริง และการเคารพในศักดิ์ศรีของฉัน ความสำเร็จที่ชัดเจน ในสัปดาห์ต่อมา การควบรวมกิจการสำเร็จลุล่วง อรอนงกลายเป็นผู้หญิงที่ทุกคนยอมรับ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลายคนในวงการ วิชิตพยายามเข้าใกล้ แต่ตอนนี้อรอนงได้วางกรอบชัดเจน เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ใครจะมองข้ามได้อีก บทสรุปของการเรียนรู้ อรอนงเดินออกจากอาคารสูง สายลมพัดผมพลิ้ว ความเจ็บปวดในอดีตกลายเป็นพลัง และเธอรู้แล้วว่า การยืนหยัดในศักดิ์ศรีและความรู้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด อรอนงและวิชิตมาถึงจุดเปลี่ยน หลังจากหลายสัปดาห์ของการแก้ไขและสอนบทเรียน วันนี้คือวันที่ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากันโดยตรง การเผชิญหน้าในห้องประชุม วิชิตยืนรออรอนงในห้องประชุมใหญ่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธปนเสียใจ อ่อน ทำไมเธอถึงเก่งขนาดนี้ทำไมถึงไม่ให้โอกาสฉัน อรอนงมองเขาอย่างนิ่ง ฉันให้โอกาสเธอหลายครั้งแล้ว แต่คุณไม่เคยเห็นค่าฉันในวันที่ฉันไม่มีอะไร สายตาทุกคนในห้องประชุมจับจ้องทั้งคู่ ความตึงเครียดเหมือนสายไฟฟ้า ใครก็รู้ว่าการปะทะครั้งนี้จะตัดสินอนาคต การเปิดเผยความลับทั้งหมด อรอนงเริ่มอธิบาย ทุกสิ่งที่ฉันทำตั้งแต่ตกงาน เป็นการเรียนรู้และเตรียมตัวเพื่ออนาคต ฉันไม่ได้อ่อนแอ แต่ฉันเลือกที่จะไม่โต้ตอบกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าฉัน วิชิตพยายามขัด แต่วิชิต ฉันขอโทษสำหรับอดีต อรอนงส่ายหน้า คำขอโทษไม่เพียงพอ ฉันต้องการเห็นการกระทำที่แสดงถึงความเคารพจริงๆ ทุกคนในที่ประชุมเงียบ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าอรอนงไม่ได้มาแก้แค้น แต่มาเป็นบทเรียนให้คนที่เคยดูถูก การพลิกเกมธุรกิจ อรอนงแสดงข้อมูลสำคัญทำให้บริษัทคู่แข่งของวิชิตต้องยอมเจรจา ทุกการเคลื่อนไหวของเธอราบรื่นและชัดเจน ในขณะที่วิชิตพยายามแก้ไขปัญหา กลับทำให้ความผิดพลาดของเขาเด่นชัดขึ้น ผู้บริหารทุกคนตัดสินใจให้คำปรึกษาทั้งหมดอยู่กับอรอนง และเริ่มวางแผนการลงทุนระยะยาวตามแนวทางของเธอ นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์สำหรับอรอนง การตัดสินใจของหัวใจ หลังจากการประชุม วิชิตเข้ามาหาอรอนงอีกครั้ง อ่อน ฉันพร้อมเปลี่ยนแปลง พร้อมเคารพคุณจริงๆ อรอนงมองเขาอย่างละเอียด ฉันไม่สามารถเชื่อใจคุณเหมือนเดิมได้ แต่ฉันพร้อมให้อภัยหากคุณสามารถพิสูจน์ตัวเอง ความเงียบเกิดขึ้น สายตาทั้งคู่สบกัน เหมือนทุกความเจ็บปวดและความเข้าใจถูกลบล้างบางส่วน แต่ศักดิ์ศรียังคงเป็นแนวกำแพงที่ชัดเจน บทสรุปชั่วคราว อรอนงเดินออกจากห้องประชุม รอยยิ้มเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ วิชิตยืนมองตาม รู้แล้วว่าการสูญเสียความเย่อหยิ่งและการเรียนรู้บทเรียนครั้งนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลายเดือนผ่านไปหลังจากการปะทะครั้งสุดท้าย อรอนงยืนอยู่บนระเบียงอาคารสำนักงานสูง สายลมพัดผ่านเส้นผมพลิ้วไหว สายตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคงและภูมิใจ ความสำเร็จในธุรกิจ บริษัทที่อรอนงดูแลประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ การควบรวมกิจการทั้งหมดราบรื่น นักลงทุนเริ่มให้ความเชื่อมั่น และผู้บริหารหลายคนยอมรับว่าอรอนงคือผู้หญิงที่มีวิสัยทัศน์และความสามารถสูงสุดในวงการ ทุกการตัดสินใจของเธอ เต็มไปด้วยความรอบคอบและความมั่นใจทำให้ชื่อเสียงของเธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงเก่ง แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ การเปลี่ยนแปลงของวิชิต วิชิตเรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ เขาไม่เพียงแค่สูญเสียความเย่อหยิ่ง แต่ยังเข้าใจว่าความรักและความเคารพต่อผู้หญิงต้องมาก่อนความต้องการส่วนตัว วันหนึ่งเขามาหาอรอนง อ่อน ฉันขอโทษจริงๆ ฉันเรียนรู้แล้วว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเคารพศักดิ์ศรีของคุณ อรอนงมองเขาอย่างนิ่ง ฉันให้โอกาสคุณ แต่ทุกอย่างต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ ไม่ใช่คำพูดเพียงอย่างเดียว การยืนหยัดของผู้หญิงที่ถูกดูถูก อรอนงยังคงยืนหยัดในศักดิ์ศรีของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือหัวใจ เธอแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ความอดทนความรู้และการเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถเปลี่ยนชีวิตและชะตากรรมได้ เด็กสาวหลายคนที่เคยถูกสอนว่าผู้หญิงต้องอ่อนแอ เริ่มมองอารอนงเป็นแรงบันดาลใจ และเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความมั่นคง บทสรุปของหัวใจ ฝนตกโปรยปรายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นฝนที่เย็นสบาย เหมือนธรรมชาติบอกว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้ว อารอนงยิ้ม เธอไม่ต้องการใครมาช่วย เพราะเธอเรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักและเคารพตัวเอง วิชิตเงยหน้ามองฟ้า รู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เขาได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตอันมีค่า และจะไม่ทำร้ายหัวใจใครอีก อารอนงก้าวเดินต่อไป พร้อมกับศักดิ์ศรีความมั่นคงและความสำเร็จ ชีวิตของเธอเป็นของเธอเอง และใครก็ตามที่เคยดูถูกจะต้องเรียนรู้จากเธอ